후회하게 해주마.
깊이도 바다의 힘을
숨결까지
불을 밝힐게요. 내가 앞서가겠다. 불을 밝힐게요. 이 노래를 들어주세요. 내가 앞서가겠다. 바다의 힘을
숨결까지
불을 밝힐게요. 내가 앞서가겠다. 바다의 힘을 불을 밝힐게요. 이 노래를 들어주세요. 내가 앞서가겠다. 바다의 힘을
숨결까지
불을 밝힐게요. 바다의 힘을 앞서가겠다. 이 노래를 들어주세요. 바다의 힘을 내가 앞서가겠다. 불을 밝힐게요. 바다의 힘을 내가 앞서가겠다.
얼음이 부서졌구나.
바다의 힘을 노래하고 싶어. 불을 밝힐게요.
이유로 부탁한다.
สวัสดีครับ คลิปนี้ก็จะมารีวิวคุกกี้ที่อัปเดตเข้ามาเมื่อวันที่ 10 นะครับ ก็จะเป็นคุกกี้ รสโกโก้ระดับ epic นะครับ ก็เป็นสายป้องกันแนวหน้า เรียกว่าจัดทีมเบื้องต้นนะครับสำหรับทีมที่ลองมาก็ทีมนี้จะ work ที่สุดนะครับ เดี๋ยวเราไปดูท็อปปิ้งของแต่ละตัวเลยว่า ตัวไหนใส่ท็อปปิ้งอะไรแล้วก็ set cool time ไว้ที่เท่าไหร่บ้างนะครับ ตัวแรกก็จะเป็นโฮลี่นะครับ ใส่ท็อปปิ้ง ลดความเสียหาย 5 cool time ผมเซตไว้ที่ 3.8 นะครับ เน้นลดความเสียหายกับเพิ่ม buff ตัวที่ 2 ก็จะเป็นรสโกโก้ครับที่อัปเดตเพิ่งอัปเดตเข้ามาก็จะเป็น ลด cool time 5 นะครับ cool time 17.6 หรือว่า 18% ก็ให้ออก skill ตอน 3 วินะครับ ให้ออก skill ตัวแรก เน้นลดความเสียหายแล้วก็เพิ่ม buff นะครับ ตัวนี้ skill ก็ยังไม่ตันครับ ขาด 3 เลเวล เดี๋ยวไปดูตัวต่อไปเลยครับ
바다는
นางฟ้าก็เหมือนเดิมครับ 11.8 ขึ้นไปใช้ได้นะครับ
시간조차
ตัวต่อมาก็เป็นคุกกี้ราชินีน้ำแข็งนะครับ
구나.
ใส่ แบบไหนก็ได้แต่ให้ cool time เนี่ย 14.8% ขึ้นไปนะครับ บางคนถ้ามีท็อปปิ้งแดง แล้วก็ มีออฟลด cool time 2% เนี่ย ก็อาจจะใส่เป็นแบบ ลด cool time 3 โจมตี 2 เพื่อให้ได้ cool time นะครับ มากกว่าตรงนี้ เน้นลดความเสียหายนะครับ
거센
ตัวต่อมาก็จะเป็นคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายนะครับ cool time ก็ติดไว้สักนิดหนึ่ง แล้วก็เน้นลดความเสียหายเยอะๆเลยครับ ตัวนี้ก็เหมือนกันนะครับ skill ยังเลเวลไม่ตันเหมือนกัน ก็ระดับตัว ก็จะมีราชินีกับโกโก้นะครับที่0ดาว นอกนั้นก็1ดาว นางฟ้า3ดาว ปุยฝ้ายก็4ดาว ของสมบัติเลเวล9เท่าที่ผม test มาเนี่ยตำรา12จัดทีมแบบ meta ปัจจุบันนะครับโดนทีมนี้ทั้งหมดเลย ไม่ว่าจะตำราเลเวล12ก็โดนนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดู รีวิวการตีทีมบ้างนะครับ ครับแล้วก็มาต่อสู้กับทีมนี้นะครับสมบัติเขาเลเวล11ตัวก็ ใกล้เคียงกันนะครับ เดี๋ยวไปรับชมกันเลยนะครับ
힘을 합치자. 바다의 힘을 숨결까지
불을 밝힐게요.
내가 앞서가겠다.
불을 밝힐게요.
물러설 수 없어요.
몽땅
바다의 힘을 숨결까지
불을 밝힐게요.
내가 앞서가겠다. 바다의 힘을
불을 밝힐게요.
물러설 수 없어요.
바다의 힘을
숨결까지
불을 밝힐게요. 불을 밝힐게요.
바다의 힘을 숨결까지
불을 밝힐게요. 빛이 꺼져버렸어요.
ทีมแรกก็เรียบร้อยนะครับ
만들어냈군요.
damage ก็ประมาณนี้นะครับ อันนี้ที่เขาใส่เคปมาเนี่ยก็จะมากัน ทีมกระต่ายข้าวลุงนะครับ โอเคเดี๋ยวเราไปดูทีมที่2กันต่อเลยนะครับ ทีม2ต่อเลยนะครับ
모두에게 코코아를 난
바다의 힘을 숨결까지
불을 밝힐게요.
내가 앞서가겠다. 숨결까지
불을 밝힐게요.
바다의 힘을
이 노래를 들어주세요.
숨결까지 바다의 힘을
불을 밝힐게요.
숨결까지
불을 밝힐게요.
바다의 힘을
내가 앞서가겠다. 이 노래를 들어주세요.
바다의 힘을 불을 밝힐게요. 불을 밝힐게요. 얼음이 부서졌구나. 잠시 쉬고 싶군.
แพ้ทีมนี้นะครับ แพ้ทีมที่ไม่มีแท้งนะครับ เพื่อนๆก็ถ้าเจอทีมที่ปิดตัวที่ 1 กับตัวที่ 2 นะครับ แล้วก็จะมีสาย sup mage support อะไรพวกนี้อยู่ข้างหลังก็เว้นไว้นะครับ อันนี้ผมตีให้ดูเป็นตัวอย่าง ผมก็เพิ่งเจอเหมือนกันว่าแพ้ทีมนี้นะครับ ครับก็มาทีมนี้นะครับ ก็จะเป็นตัวหลังก็น่าจะเป็นพาเฟกับฟักทองหรือว่าพาเฟกับปุยป้ายนะครับ ผมก็ไม่แน่ใจเหมือนกัน ไปรับชมกันเลยครับ
승리의 길을 비출게요. 바다의 힘을 불을 밝힐게요. 내가 앞서가겠다. 불을 밝힐게요. 내가 앞서가겠다. 바다의 힘을
สรุปไม่ใช่นะครับ เป็นปุยฝ้ายกับ
불을 밝힐게요.
ฟักทอง
내가 앞서가겠다.
เรียกว่าก่อนเข้า1 นาทีนี่เขาแทบหมดทีมแล้วนะครับ
내가 앞서가겠다.
일을 부탁한다. 얼음의 힘을 잘 맛보았느냐?
damage ก็ประมาณนี้นะครับ ไปรับชมทีมต่อไปกันต่อเลยครับ ครับ แล้วก็มากับทีมนี้ เดี๋ยวไปรับชมกันต่อเลยนะครับ
도망치지 않겠어요. 바다의 힘을 불을 밝힐게요. 내가 앞서가겠다. 불을 밝힐게요. 이 노래를 들어주세요. 내가 앞서가겠다. 바다의 힘을 바다의 힘을 불을 밝힐게요. 내가 앞서가겠다. 불을 밝힐게요. 이 노래를 들어주세요. 내가 앞서가겠다. 바다의 힘을 불을 밝힐게요.
얼음이 부서졌구나.
내가 앞서가겠다. 내가 앞서가겠다. 바다의 힘을 불을 밝힐게요.
일을 부탁한다.
도움이 되었다면
ก็เรียบร้อยนะครับ ชนะได้โดยที่ไม่เสียชุบนะครับ damage ก็ประมาณนี้นะครับ ถ้าตัวพอๆกันนี่ชนะได้สบายครับ เท่าที่สังเกตมา ทีมนี้ก็ถ้วย 2,100 กว่าๆนะครับ ตัวก็เรียกว่าพอๆกับทีมผมเลย เดี๋ยวไปดูกันนะครับ เพราะว่าเขาเหนือผมที่สมบัติเขาเลเวล 12 ไปรับชมกันเลยครับ
모두 내 뒤로 붙어!
ทีมนี้ก็จะมีตัวซับตัวเดียวนะครับของเขาที่ใส่เป็นคุกกี้ดอกปุยฝ้าย ตัวซับเขาก็มีตัวเดียวนะครับที่ใส่เป็นคุกกี้ดอกปุยฝ้าย
내가 앞서가겠다.
นี่ขนาดคุกกี้รสโกโก้1ดาวนะ เอ้ย0ดาวนะครับ ยังขนาดนี้ถ้าเพื่อนๆมีแบบ5ดาวนี่ผมว่าสบายครับ การชุบของขนนกเนี่ยก็จะเป็นชุบตัว damage ของเราครับ ไม่ว่าคุกกี้รสนางฟ้า ไอ้คุกกี้นางฟ้าหรือว่าคุกกี้ราชินีนะครับ จะเป็นการชุบ2ตัวนี้จะทำให้เรา double damage ได้นะครับ ครับนี่ก็คือทั้งหมดของการรีวิวคุกกี้รสโกโก้นะครับที่อัปเดตเข้ามาการจัดทีมผมว่าทีมนี้ work ที่สุดนะครับสำหรับผมนะครับสำหรับคนอื่นผมไม่รู้นะครับ แต่นี่คือเทคนิคที่ผมใช้กับทีมที่ผมใช้ บางคนถามว่าถ้าจะเอาพาเฟ่แทนคุกกี้รสดอกปุยฝ้ายได้หรือเปล่าก็น่าจะได้ครับ แต่ผมว่าพาเฟ่มันง่ายไปนะครับ มันไม่มีลูกเล่นตุกติกที่ว่าปล่อยแกะไป stun ไปอะไรเงี้ยผมชอบแบบสอดแทรกเทคนิคเล็กๆน้อยๆเข้าไปมากกว่าครับ ครับ ถ้าใครชอบคลิปนี้ก็ฝากกดไลค์กด Subscribe เพื่อเป็นกำลังใจให้ผมด้วยนะครับ จะได้มีกำลังใจทำคลิปแนะแนวเทคนิควิธีที่ผมใช้ ที่ว่าให้เพื่อนๆเอาไปปรับใช้ได้ต่อไปนะครับสำหรับคลิปนี้ก็เท่านี้แหละครับ สวัสดีครับ